สวัสดีครับทุกคนครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทางช่องอีสานเรื่อยเปื่อยครับ วันนี้พามาที่สวนที่อยู่แถวๆบ้าน เหมือนเดิมนะครับ จะมาดูว่า ตอนนี้อินทผลัมนี้ลูกโตขนาดไหนแล้วครับ ตอนนั้นผมมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูก็คือ ช่วงเดือนกุมภานะครับ ตอนนี้ก็คือ เดือนพฤษภาแล้วกุมภา มีนาเมษาพฤษภาก็ เกือบ4 เดือนแล้วครับ ถ้านับ วันก็จะประมาณ3 4 12 120 กว่าวัน ก็อินทผลัมนั่นก็ประมาณ 160 วันนะครับ อยู่ประมาณนั้น ที่เขาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนะครับ ลูกจะสุก นี่นะครับ คือต้นที่ผมได้มาถ่ายวันนั้น อันนี้ผมจำพันธุ์ไม่ได้นะครับ แต่ลุงเขาไม่อยู่ <laughs> แต่ไม่ใช่บาฮีนะครับ แต่เกสรที่ผสม เกสรตัวผู้ที่มาผสมนี่จะเป็น บาฮีนะครับ นี่ครับพันธุ์นี้ ทุกคนเห็นไหมครับ จะอยู่ข้างในเนาะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ในกระสอบอย่างเงี้ยเราจะกระสอบคลุมไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนจะตก นี่ ครับ เห็นไหมครับทุกคน ลูกจะโตมากเลยครับ เทียบกับนิ้วโป้งผมเห็นไหม ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่าฮะ หมดโตอันนี้ลูกใหญ่ ไม่ใช่พันธุ์บาฮีนะครับ แต่ผมเคยชิมแล้ว รสชาติจะหวาน หวาน เหมือนกัน ต้นนี้จะมีหลายจ่อหลายชะหลายไอ้นี่เลยครับ โอ้นับ แต่อาจจะไม่เห็น ลูกนะครับ เพราะว่าเขาคุมไว้ ฝนมันตกติดต่อกันครับ ถ้าไม่คุมไว้เดี๋ยวจะเกิด ลูกเน่าเสียเกิดเชื้อราขึ้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็น บาฮีนะครับ แต่บาฮี สงสัยปีนี้ไม่ค่อยออกจันทร์ครับ จะเห็นอยู่ มีอยู่ตรงนี้จะมีอยู่ประมาณ3จันทร์ นี่นะครับ จะเป็นบาฮี เห็นไหมครับทุกคน อันนี้บาฮีนะครับ จะมีอยู่ ที่เห็นอยู่ก็3จันแต่ลูกก็จะโตแล้วนะครับ น่าจะอีกประมาณ เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนี่ฮะ ลูกก็น่าจะ ที่จะเก็บ รับประทานได้แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ที่สวนนี้มี พันไม้หลายอย่างนะครับ ที่ผมเคยให้ดูนั่นแหละครับ จะมีทั้งกล้วยส่วนมากจะเน้น กล้วยนะกล้วยจะเยอะเป็นพันต้นนะฮะ แล้วก็จะมีพวกมะม่วงมะนาว ส้มโอพวกนี้มีหมดนะครับ พิกัดก็จะอยู่ที่ ถนนเทิดไทยนี่แหละครับ สวนข่อย เห็นไหมครับต้นกล้วย โอ้ เครือเนี้ย ลูกก็อวบ อวบดีนะครับ นี่ครับ วันนี้พามาชม อินทผลัมที่ ผมเคยพามาดูตอนผสมเกสร ว่าลูกโตขนาดไหนแล้วนะครับ เห็นไหม อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนาะ ไปแล้วครับวันนี้ครับพามาชม คลิปสั้นๆนะครับกับ ต้นอินทผลัมครับพามา อัปเดตดูว่า ผลโตขนาดไหนแล้วนะครับกับระยะเวลา 3-4 เดือน เดี๋ยวถ้า เก็บเกี่ยวผลผลิตตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะครับ ไปก่อนแล้วครับวันนี้ครับ อย่าลืมนะครับใครที่ ยังไม่กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็กดให้ผมด้วยนะครับ ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ